สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบกันคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้ามื้อนี้แม่ใหญ่จอยได้เมี่ยงคำพี่น้อง เมี่ยงคำน้ำจิ้มข้นๆพี่น้อง เมี่ยงคำซื้อมาจากวัดศาลเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่ใหญ่จอยมื้อนี้วันหยุดก็เลยไปทำบุญมาพี่น้อง เลยเห็นเมี่ยงคำคุณน้องก็น่ากินพี่น้อง ส่วนประกอบของเมี่ยงคำก็จะมีถั่ว ถั่วดินนะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นถั่วดินเนาะ ภาษาไทยก็จะ ถั่วลิสงคั่วพี่น้อง แล้วก็ พริกขี้หนูสวน บักพร้าวคั่วพี่น้อง แล้วก็หัวหอม กุ้งแห้งพี่น้อง แล้วก็มะนาวพี่น้อง แล้วก็ ขิงสดพี่น้อง ขิงเด้อนี่เด้อ กินกับ ใบชะพูพี่น้อง ใบชะพู แล้วก็นี่พี่น้องเคยเห็นบ่จ้าเคยเคยกินบ่พี่น้อง ใบทองหลางพี่น้องนี่ ใบทองหลางแม่จอยบ้านเคยกินจักเทื่อแม่ค้าเพิ่นให้มาเพิ่นว่า กินแล้วร่ำแล้วรวย ยิ่งกินยิ่งรวยเพิ่นว่าซ่านพี่น้องเฮาต้องกินหลายๆเด้อพี่น้องว่าซั่น <laughs> กินหลายๆแฮ่งกินแฮ่งรวยเพิ่นว่า ใบทองหลางพี่น้อง มาเด้อจ้ะมาลองกินนำกันพี่น้องแม่จอยบ้านเคยกินจักเทื่อเด้ เมี่ยงคำนี่แหม ยังไม่เคยกินเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิใส่มือเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ใส่ขิงไปก่อนพี่น้อง ขิงแล้วก็ บักนาวพี่น้อง ข้าวคั่ว หอมแดง ถั่วลิสงบักถั่วดินคั่ว ก็เอากุ้ง กุ้งใส่แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะเอาน้ำจิ้มราด นี่พี่น้อง เมี่ยงคำเป็นยังไงพี่น้องลองกินนำกันเบิ่ง อืม อืม มันพี่น้อง แซ่บ จะมีมันมีความมัน แล้วก็เผ็ดนิดๆเพราะว่าเรากัดพริกตามลงไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีความหอมของ มะพร้าวคั่วพี่น้องมะพร้าวคั่ว หอมพี่น้อง กินกินต่อเฮา กินต่อกินต่อแซ่บแซ่บอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิเมียจอยสิลองกินใบทองหลางเบิ่งนำเด้อบัดนี้ เอาเครื่องใส่ก่อนพี่น้อง อืม ใส่มะนาวไปตอนเดียวก็พอ <laughs> เดี๋ยวมันสิส้มเกินไปเนาะ <laughs> อ่ะพี่น้อง ราดไปเบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ราดลงไป อืม ต้องกินแบบท้องหลางเบิ่ง อืม มีความหอม หอมแล้วก็มันพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แม่จอยก็ได้ซื้อแบบที่เขาห่อให้สำเร็จก็มีด้วยจ้ะเด้อ ห่อให้แบบนี้ก็มีพี่น้อง จิ้มไปเลยพี่น้อง อืม มักเผ็ดกับกัดพริกตามไปพี่น้อง แซ่บๆ เมี่ยงคำนี่ แซ่บแล้วก็มีประโยชน์นำพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรเนาะ ขิงก็กินดีพี่น้อง บักนาวก็กินดี หัวหอมก็กินดีพี่น้อง อร่อยและมีประโยชน์พี่น้อง ใบทองหลาง อร่อยมีประโยชน์ นะคะเพิ่นว่า ประโยชน์เยอะมาก วัดสันเจ้าปทุมธานีพี่น้อง วัดสันเจ้าปทุมธานี สิมีขายของกินหลายพี่น้อง ของกินขายหลายหลาย ไปแล้วก็ได้บุญนำแล้วก็ได้ของแซ่บๆมากินนำเนาะพี่น้องเนาะ ไปไหว้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เซียนแปะโลงสีพี่น้อง ยิ่งกินยิ่งรวยเพิ่นว่ากินได้หลายพี่น้อง อืม พริกหน่วยเป็นตาหักพี่น้อง <laughs> เป็นเฮ็ดแซ่บพอดีพี่น้อง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มบ่หวานเกินไปพี่น้อง เพราะว่าแม่จอยว่าคันหวานคันหวานมากไปเกินไปแม่แม่จอยว่าสิเลี่ยนเนาะ อันนี้พอดีนัวๆกลมกล่อมพี่น้อง ใส่ผักลงไปกับพอดีพอดี ใส่เครื่องเครื่องเคียงลงไปสิเนาะ พี่น้อง กุ้งใส่ ถั่วใส่ หอมพี่น้อง หอมแล้วก็มันพี่น้อง นะ หอมแล้วก็มันนะคะพี่น้องอู้ อืม ทองหลาง หอมหอมพี่น้อง อืม แม่จอยใส่ไปน้ำกันเลย ใบทองหลางนี่ เสียงดังเสียงรถดังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลาดพี่น้องเบิ่งเบิดทุกคำเอาโลด คักหลาย ย่านแต่บ่เห็นเนาะพี่น้อง <laughs> อืม สำหรับคนบ่กินผักบ่มักผักก็อาจสิ ก็อาจสิบ่อยากกินเนาะพี่น้อง อาจจะกินบ่เป็นเนาะคันคนบ่กินผัก แม่ใหญ่จอยกินได้เบิดพี่น้อง แต่ว่า ถ้าเป็นอาหารประเภทแบบ ดิบๆแม่ใหญ่จอยบ่ค่อยถนัดเนาะพี่น้อง บ่ค่อยกล้ากินพี่น้อง ประเภทดิบๆน่ะ กินบ่เป็น แต่ว่าก็คืออยากลองกินอยู่เด้พี่น้อง จุที่เขากินน่ะ เดี๋ยวกลับไปบ้านอุบลอีกเทื่อนึงก่อนพี่น้อง สิชวนเอื้อยลองกินเบิ่งจุ จุเนื้อพี่น้อง คำหนึ่งพี่น้อง แซ่บพี่น้อง มันๆหอมๆมันนัวหอม แซ่บ แซ่บแซ่บ แซ่บ <laughs> เรากินหยังกะแซ่บเนาะพี่น้อง จ้าพี่น้องแม่ยายจอยก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วกับเมนูเมี่ยงคำพี่น้องอร่อยและมีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะไผมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ยายจอยในเด้อจ้าเด้อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปพี่น้องแล้วก็แม่ยายจอยขอขอบคุณทุกคนเด้อจ้าเด้อที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปแม่ยายจอยจนจบเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ให้เกียรติกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ยายจอยแม่ยายจอยก็ขอบคุณหลายๆจ้ะแม่ยายจอยก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า